Sorry ass D J.
มังกรเกษตรสองมังกร
สอง
วเจ็ดรับคนไข้ฉุกเฉินเบื้องต้นรับแจ้งว่ามีการปวดท้องปวดท้อง ประวัติโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันนะเป็น หมู่หนึ่งกุดเลาะหมู่หนึ่งกุดเลาะ อ่าหน้ารพสตกุดเลาะเป็นหน้ารพสตกุดเลาะ ศูนย์นามนาง ว่าสิบสามศูนย์เก้าเก้า สองสองแปด ศูนย์เก้าเก้าสองสองแปด แปดหรือไม่มังกร
มังกรมาสองมาแปดเดือน
สามมังกรว่าสองว่าแปดเกษตรสองสิบห้าศูนย์ศูนย์
เกษตรสองมังกรเปลี่ยน
ว่าสองมังกร
ยี่สิบหนึ่งยี่สิบห้าครับ สามศูนย์รีบร่วมวสี่สี่สถานีกัน
อ๋อสองว่าแปดมังกรแจ้งว่ายี่สิบหนึ่งยี่สิบห้า สามศูนย์สี่สถานียี่สิบสี่นี้เกษตรสองสิบห้าศูนย์สอง มังกรเกษตรสองมังกร มังกรเดือนที่สองเกษตรสอง
สองครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม หน้าโรงเรียนโคกกัน
อ๋อสองว่าแปดมังกรคันที่สองยี่สิบสามโรงเรียนเกษตรวิทย์ เกษตรสองสิบห้าศูนย์หก
เกษตรสองมังกรคันที่สองกัน
วสองมังกรคันที่สอง
มังกรคันที่สองวยี่สองศูนย์สองผู้ป่วยกันวแปดวศูนย์ศูนย์
อ๋อสองวแปดมังกรคันที่สองแจ้งยี่สิบสองศูนย์สองผู้ป่วยวแปดวศูนย์ศูนย์ หกสิบหนึ่งมังกรสิบห้าศูนย์เก้า กู้ภัยมังกรเข้ามา
มังกรคันที่สองสิบห้าผู้ป่วยหญิงหนึ่งราย อายุประมาณแปดสิบหนึ่งปีเบียน วันนี้มาด้วยอาการเจ็บท้องเบียนเจ็บท้องอาเจียนมาแล้วหนึ่งครั้งเบียน โรคประจำตัวโรคไตความดันถุงน้ำดีอักเสบเบียน วันทั้งสายแรกรับ บี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่งส่วนแปดสิบสอง เท้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ออกซิเจนแซทเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เบียน รับแจ้งจากญาติว่าเพิ่งออกจาก โรงพยาบาลเมื่อเช้านี้นะเบียน ผู้ป่วยรู้สึกตัวดีคันที่สองนำวยี่ห้าเกษตรสองเป็น
อ่าวสองวแปดกู้ภัยมังกรแจ้งวสิบห้าผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายอายุแปดสิบหนึ่งปี มาด้วยอาการปวดท้องอาเจียนหนึ่งครั้งเหมือน ไวทัลไซน์แรกรับ บี พี ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดส่วนแปดสิบสองมิลลิเมตรประหลอดเพา ร้อยสิบแปดครั้งต่อนาที ออกซิเจน sat room air เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้ผู้ป่วยรู้ตัวรู้เรื่องดีระหว่างนำวยี่สิบห้าเกษตรสองเกษตรสองสิบห้าหนึ่งสี่
ติดมากนะเหรียญตา
มังกรยี่สิบสาม
วันที่สองพร้อมผู้ป่วยว่าสิบรอพอเป็น
ไปอย่างอีก
ทราบคันที่สองว่าสิบรอพอยี่สิบสี่
ก็อย่างนี้
สิบห้าสองสาม ปวดท้องอาเจียน
โอ้โอพีดีสบายใจ
มังกรยี่สิบสองหรือยัง
Sorry ass D J.